สรุปสถานการณ์โควิด-19 ประจำวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ประเทศไทยไม่พบผู้ติดเชื้อใหม่ ยอดคงเดิมที่ 3,195 ราย ขณะที่รักษาหายแล้ว 3,072 ราย เหลือผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ 65 ราย และยอดผู้เสียชีวิตคงเดิมที่ 58 ราย โครงการกำลังใจมาตรการเที่ยวปันสุข เริ่มลงทะเบียน 15 กรกฎาคมนี้ โดยเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย มีบัตรประจำตัวประชาชน และมีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน เงินเยียวยาเกษตรกรธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เตรียมโอนให้พรุ่งนี้สำหรับกลุ่มแจ้งบัญชีใหม่ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเผยข้อมูลการเช่าซื้อที่ดินนิคมอุตสาหกรรมฮวบ เหตุโควิดทำพิษหนัก สหรัฐมียอดผู้ติดเชื้อทะลุ 3 ล้านราย เสียชีวิตกว่า 130,000 ราย และรักษาหายกว่า 1,300,000 ราย ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดทั่วโลก 11,772,300 ราย เสียชีวิตแล้ว 541,520 ราย รักษาหายแล้ว 6,767,333 ราย จำนวนประเทศที่ติดเชื้อทั้งหมด 215 ประเทศและเขตปกครองพิเศษ 10 ประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงสุด สหรัฐอเมริกา บราซิล อินเดีย รัสเซีย เปรู สเปน ชิลี สหราชอาณาจักร เม็กซิโก และอิหร่าน ประเทศไทยอยู่อันดับที่ 99 ติดเชื้อ 3,195 ราย เสียชีวิต 58 ราย และรักษาหาย 3,072 ราย